ต้องไปกังวลความเลวเก่าๆพวกเราเนี่ยเคยทําเลวมาเยอะมากพระศส,สดาบอกเลยพวกเราเนี่ยเคยเกิดเป็นโจรฆ่าชาวบ้านแล้วถูกเขานำไปฆ่าตัดคอบ่อยไหมบ่อยเลือดที่ไหลออกจากคอเธอมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่คือน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เนี่ยไม่ได้มากกว่าเลยไม่ได้มากกว่าเลือดที่ไหลออกจากคอเธอที่เธอเนี่ยเคยเกิดเป็นโจร ฆ่าชาวบ้านไม่รู้กี่รอบในสังสารวัฏเนี่ยยมคิดดูกี่ล้านรอบอ่ะนี่ยมทําเลวมาเป็นโจรฆ่าชาวบ้านเนี่ยนะกี่ล้านรอบอาจมาถึงบอกว่าไม่ต้องไปกังวลความเลวในอดีตมักมีองค์แปดแก้ได้อาณาปานสติแก้ได้สุตตะแก้ได้วันนี้เรามีกำลังใจกันทุกคน เราจะเริ่มสตาร์ทใหม่เราจะเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ดีนะ